ถึงวัดทุ่งน้อยแล้ว เดี๋ยวพี่ดูมาตอนกลับเราเข้าทางลัดนะ อ่าตอนกลับเราเข้าทางนี้นะ อ่าทางนี้ตอนกลับเข้าทางนี้ เออไม่เป็นไรไปได้ มันจะทำทางไม่มีปัญหาสำหรับเราเราทัวริงอยู่แล้วกลัวทำไมเรา มาทำทางนั่นแหละดี เข้าไปได้เข้าได้ ครับก็จะถึงบริเวณหน้าวัดทุ่งน้อยข้างหน้าที่มองเห็นนั่นนะครับวัดทุ่งน้อยครับ เป็นจุดศูนย์รวม ของเรา นักปั่นเพื่อสุขภาพ ก็จะมานั่งสังสรรค์กัน เช้าเช้า ของทีมปั่นนะครับผมตรงไปก็จะเป็นบ้านทับหลวง เนี่ยครับวัดทุ่งน้อย <laughs> ระวังนะ รถหน้าก็มารถหลังก็มาเจ้าถิ่นเขา ระวังระวังรถด้วยนะครับระวังรถนะครับ ไม่เข้านี่เหรอ ไปเข้าไหนอ่ะ อ๋อไปเข้าโน่นใช่ไหมโอเค อ๋อไปเข้าข้างหน้าโอเครู้เลยได้เลย อ๋อ อ่าวันแดดแดดเริ่มออกแล้วนะครับ แดดเริ่มออกลำไรลำไรแล้ว นะ แดดเริ่มออกรำไรรำไรแล้ว ทุ่งน้อย หน้ารถสวน ตรงไปบ้านทับหลวงแล้วก็ซ้ายก็ไปทางอำเภอนครชัยศรี ระวังรถครับหลังไม่มีรถมา
นี่มันไปออกสามตาเชือกใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับ ไม่ใช่
ผมเคยหลงไป
ไปอีกสามคนเผื่อไปอีก ไอ้พี่เบิร์ดตรงไปพี่เบิร์ด ตรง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  ถ้ากลับไปก็ย้อนแล้วครับพี่ ตรงไป โอ้ยยอดยอดยอดกฐินกำลังงาม เนาะนึกถึงนึกถึงข้าวเหนียวส้มตำนะอาจารย์นะ ยอดกฐินเนี่ย มีคนไปเก็บ ไปขายนะเนี่ย
แต่ทำคนเป็นเก้าก็รอระวังหน่อย
<laughs>
แต่หินนี่ตัวร้ายเลย
ยอดกฐิน ครับทีนี้ก็ปั่นมาถึงบริเวณของ แถววัดทุ่งน้อยแล้วนะครับวันนี้มาด้วยกันสี่คันหลังว่างครับ ระวังหน้าหลังว่าง โอเคครับ ก็ถ้าขวาไปวัดโคกเขมา หรือโคกขมเหลาอันนี้ก็เป็นวัดทุ่งน้อยครับป้ายวัดทุ่งน้อยนี่ก็คือบริเวณเข้าในวัดแล้วครับข้างโน้นนะฮะวัดทุ่งน้อย วัดทุ่งน้อยนี่อยู่ในตำบล
เออน่าจะน่าจะ
ตำบลอะไร
อะไรนะ
ไม่ใช่ตำบลนครชัยศรีและตำบลมหาสวัสดิ์เนี่ย ต้องเป็นตำบลไอ้อะไรนะ
บางเลนบางเลน
อุ้ยบางเลนไม่ใช่ ก็ไม่รู้นะข้อมูลว่าหยุด
น่าจะดอนตูมอ่ะ
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่อะไรนี่ไงต้องดูนี่อันนี้ป้ายออกแล้วเห็นไหม
แหลมบัวนครชัยศรี
เออใช่ ป้ายหายใช่วัดทุ่งน้อยเนี่ยอยู่ในตำบลแหลมบัวนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ระวังรถหลังนะครับ